สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมาเปิดแพ็คให้ดูครับ แต่ก่อนจะไปเปิดแพ็คครับ มาดูกิจกรรมดีๆกันบ้างครับ นี่ฮะ ใครเก็บ eFootball Point ครับ ครบแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย สามารถแลกได้ทุกตัวนะฮะ มีนักเตะใหม่มาให้แลกทั้งหมด ห้า คนครับ ใครชอบนักเตะเหล่านี้ครับ อันเดลเปโล ตอตติ กูติ อิเนสตา ปีเลสนะฮะ เนี่ยฮะ ทั้งหมด ห้า คนครับ ใครชอบก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่เพื่อนๆช่วยกันยิงครับ ตอนนี้ก็ทะลุเป้าหมายใหม่เรียบร้อยครับ สำเร็จไปแล้ว เกมก็จะแจกนักเตะตำนานนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปฮะ ได้ใครกันมั่งครับ ลองคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ นักเตะตำนานที่เพื่อนๆได้กัน แล้วก็อยากได้ตัวไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่ฮะ เป็นกิจกรรมดีๆครับที่เกมนำมาแจกนำมาให้เราเปิดกันฟรีๆครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเข้ามาเปิดกันด้วยนะครับ มีเวลาจำกัดนะครับ ต่อมาครับก็มาดูนักเตะที่มากันบ้างครับ ทั้งหมดมี ห้า คนนะฮะที่มาใหม่ นี่ฮะ มีนักเตะที่น่าแลกหลายคนมากเลยนะ เท่าที่ผมดูเนี่ย ตอตติก็น่าแลกครับ นี่ฮะ ใครแฟนยูเวนตุสก็อันเดลเปโลครับ แหม่เหมาะจริงๆครับ อิเนสตาครับแฟนบาร์ซ่าก็น่าสนใจครับ โอ้โห หลายคนเลยนะที่น่าสนใจมากๆครับ นี่ฮะ ค่าพลังแต่ละคนก็โหดๆทั้งนั้นครับ นี่ฮะ ใครชอบก็จะสามารถจะมาเปิดกันได้นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆอยากแลกตัวไหนกันบ้างครับ นี่ฮะ ลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับ แต่ส่วนผมอาจจะไม่ได้แลกแพ็คนี้ครับ อาจจะรอลูมินิเก้หรือไม่ก็แลกฟานบัตเทิลนะฮะ สองคนนี้เท่านั้นนะที่ผมจะแลก แล้วตัวต่อไปอาจจะแลกกองหลังครับ เป็นแผนการระยะยาวครับ ต่อมาครับมาดูนักเตะที่มาให้เปิดวันนี้กันบ้างครับ มีนักเตะคนไหนกันบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เริ่มจากแพ็คนี่ฮะ Player of the Week ครับ โอ้โห น่าสนใจมากครับ มัตไทเดลิก ใครอยากได้นักเตะที่ยืนได้ทั้งทางขวาและทางซ้ายครับ นักเตะคนนี้เหมาะมากครับ มีความเร็ว แล้วก็ใช้ได้ทั้งสองเท้าครับ ต่อมาครับ กองหลังอีกคนหนึ่งครับ ที่น่าสนใจครับ แอนเดอร์เซนครับ น่าสนใจอีกคนหนึ่งครับ ต่อมาครับ มาดูแพ็ค Iconic Moment กันบ้างครับ ของ เอ ซี มิลานครับ โอ้โห นักเตะน่าสนใจมากครับ โรนัลดินโญ่ โอ้โห เหมาะมากๆครับ ผมอยากได้มากเลยนะ ตันหนึ่งร้อยครับ โรนัลดินโญ่ อย่างโหด แล้วก็กองหลังครับ มัลดินี่ เปิดได้ใครกันบ้างครับ แล้วก็ใช้ทองไปเท่าไหร่ครับ ลองคอมเมนต์บอกผมดูบ้างนะฮะ โอ้โห อินซากี้ครับ แหม เหมาะจริงๆครับ นักเตะคนนี้ก็หาช่องดีมากๆครับ แล้วอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดครับ อินซากี้ เอาฮะ วันนี้ผมจะเริ่มเปิดบอลดำก่อนเพื่อนำโชคครับหนึ่งครั้งครับ เปิดไปเลยครับ บอลดำได้ใครไม่สนใจอยู่แล้วครับ เปิดไปเลยครับ นี่ฮะ ไคฮาแวตโอ้โห ได้มาอย่างสวยครับ ต่อมาครับ มาเปิดนี่ฮะ นักเตะตำนานครับ เพื่อนๆได้ตัวไหนครับ ลองคอมเมนต์บอกกันดูนะฮะ โอ้โห ตัวที่ผมอยากได้นี่ก็ เออเนี่ย ฟานบัตเทิลก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับ เปิดมาอย่าซ้ำอย่างเดียวฮะ เปิดมาครับ เปิดมาแน่นอนครับ สีทองแบบนี้ครับ มาครับ นักเตะเป็นใครเอ่ยครับ มาถึงเตะเท้าซ้าย เสื้อสีดำๆแบบนี้ครับ รูปร่างแบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้ครับ โรเบโต คาร์ลอส โอ้โห ค่อนข้างเก่งอยู่นะ ตัวตำนานก็โหดเลยฮะ ตัวนี้ นักเตะคนนี้เพื่อนๆมีกันหรือเปล่าครับ น่าสนใจมากๆครับ แหม ได้แบ็กมาอีกคนนึงครับ ถือว่าแจ่มเลย ต่อมาครับ มาเปิด Player of the Week กันบ้างครับ จัดไปเลยครับ เปิดมาครับ เปิดไปเลยครับ อย่างรวดเร็วครับ เปิดมาแล้วฮะ บอลหมุนไปครับ มาไปที่ประเทศไหนครับ ดูไม่ออกครับ มาครับ แล้วเตะเท้าขวารองเท้าสีขาว เขาคือใครครับ คนแรกออกมาครับ เมสันเมาส์ครับ เรียบร้อยครับ ได้เมาส์มาครับ เวอร์ชันนี้อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับตัวที่มาล่าสุดนะฮะ เป็นรองแค่นิดหน่อยครับ ต่อมาครับ ครั้งที่สองครับ เปิดไปเลยครับ ใครก็ได้ครับ ซ้ำได้แต่ขอค่าพลังดีๆหน่อยฮะ เปิดไปเลยครับ มาฮะ เปิดมาเลยฮะ เปิดไปเลยฮะ มาครับ บอลหมุนมาแล้วครับ ดูไม่ออกอยู่แล้ว มาที่ไหน เตะเท้าขวารองเท้าสีเขียวแบบนี้ครับ มาครับ หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็ออกมาแล้วครับ กุนโดกันครับ เป็นฟีเจอร์ที่ดีที่สุดของนักเตะคนนี้แล้วครับ กุนโดกันตัวนี้ตัน เก้าสิบห้า นะฮะ ถือว่าค่อนข้างโหดครับ อีกครั้งหนึ่งครับ Pack Player of the Week ใครก็ได้ครับ จัดมาครับ อย่าซ้ำอย่างเดียวครับ เปิดไปเลยครับ เปิดมาเลยฮะ เปิดมาครับ บอลหมุนไปที่ไหนผมไม่รู้ครับ อันนี้ไม่สามารถบอกได้ครับ มาถึงก็เตะเท้าขวารองเท้าสีเหลืองแบบนี้ครับ เขาคือใครครับ ดูหน้าหน่อยฮะ โอ้โห เขาคือ บูลักยิลมาส นี่ฮะ นักเตะศูนย์หน้าครับ overall ตัวนี้ตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะ ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็ยิงค่อนข้างดีเลยนะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูครับ ต่อมาครับ แพ็คของ เอ ซี มิลานครับ ผมจะเปิดทั้งหมด ห้า ครั้งครับ ดูซิว่าจะได้นักเตะ Iconic Moment บ้างหรือเปล่าครับ แหมสามคนนี้เด็ดๆทั้งนั้นนะฮะ ถ้าเป็นไปได้อยากได้กองหลังนะ เปิดไปเลยครับ เปิดไปเลยครับ จัดไป โอ้โห ไม่มีสีชมพูเลยครับ กดข้ามเลยฮะ โอ้โห เรียบร้อย บอลทองออกมาตั้งงั้นนะ เปิดไปอีกครับ ครั้งที่สองครับ จัดไป เปิดไปเลยครับ เปิดมาครับ โอ้โห ยังก็ยังไม่ได้นะ เอาครับ ครั้งที่สามครับ จัดไป ทั้งหมดห้าครั้งครับ ดูซิว่าจะได้ไหม นี่ฮะ ถ้าผมไม่ระบุครั้งไว้เนี่ย ผมกดจนหมดแน่ฮะ เปิดไปเลยฮะ ต้องระบุกับตัวเองไว้ครับ ว่าจะเปิดสักกี่ครั้งดีครับ เอาฮะ ยังไม่ออกครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมจะเปิดเลยฮะ ดูซิว่าจะออกไหมฮะ แค่ตัวเดียวอะ ออกมาเถอะ จัดไปครับ โรนัลดินโญ่ก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับ เปิดมาเลย มาครับ โอ้โห แล้วไม่ออกจริงๆด้วยครับ แม่ ไม่เป็นไรครับ แม่เพื่อนๆเปิดได้กันบ้างหรือเปล่าครับ กี่ร้อยทองถึงจะได้ครับ ลองคอมเมนต์บอกผมดูด้วยนะฮะ มาครับ มาดูนักเตะที่ได้กันมาวันนี้บ้างครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ